ขาวเลยนู่นลอยแล้ว ป๊าบโอ้โห สนั่นเลยครับ ทุ่นลอยนะทุ่นลอยเนี่ย โอ้ยโอ้ยสองตัว โอ้โห เช้าเช้า เมนูข้าวต้มปลาอินทรี แสงแรกแห่งวันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ ได้ยินเสียงกินแล้วกินแล้วนะครับ มาครับผม ต่อกันที่น้ำเช้า EP ที่ 5 แม่ EP ที่ 4 ก็เดือดนะครับ ทั้งตกหมึกตกปลา ตกทั้งค่ำตกทั้งดึกตกทั้งเช้าเลยมาครับเริ่ม EP 5 โดนกันบ้างไหมโดนอะไรบ้าง ตามไปลุ้นตามไปชมตามไปเชียร์ด้วยกันครับผม ฝั่งข้างเรือเขากำลังตกไอ้เปากันอยู่ครับ ไอ้เปากับ โซะ ตัวที่สวยนี่ หัวเรือฝั่งซ้ายก็โดนครับทุกคนแหมตัวใหญ่อยู่นี่ นี่เหรอ แหมน้ำเช้าก็ได้เรื่องครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดคันกดละ แม่ น่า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  ปั่นแล้วครับ <laughs> ปั่นแล้วปั่นแล้ว มาแล้วจะถึงแล้วครับ อู้ขาวๆนน อันนี้เป็นรอกไฟฟ้านะครับ ไอ้เป้าไอ้เป้า เป้าครับผม เอานี่ โอ้ยสวยๆเลย โดนโดนโดนครับ ท้ายเรือ โดนของใหญ่ กำลังอัดครับ โอ้
แค่ไม่เห็นเงามันก็วิ่งแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นตรงนี้ไปตรงนั้นเลย
ดูครับเดียวแล้ว ป๊าบโอ้โห สนั่นเลยครับ โอ้ย โอ้โห ไอตัวเล็กงานหนักแต่เช้าครับต้องอีเคจิเมะกันแต่เช้าอีกแล้วนี่โอ้โห โอ้ดูมือ ว้า ช่อนใหญ่มาแต่เช้าเลยครับ ว่าเด็ดเด็ดเด็ด มาครับเช้าเช้า เมนูข้าวต้มปลาอินทรีกับไข่หนึ่งใบ และ บรรยากาศสุดลูกหูลูกตาเนี่ยครับ นี่บรรยากาศ อร่อยที่บรรยากาศครับทุกคนมากินข้าวด้วยกัน ระหว่างกินข้าวอยู่ปลาติดเบ็ดอีกแล้วครับนี่ ไอ้เป้า เอาครับข้างเรือปลาใหญ่กัดอีกแล้ว ฮ่า ดูนะโตขนาดไหนครับ ช่างเด่นมาถ่ายตรงดาดฟ้าเรือเนี่ยถ่ายมุมสูงๆครับเวลาปลาใหญ่กัดเบ็ดเนี่ยเบ็ดรอบๆเรือที่ลงไว้อะก็ต้องเก็บขึ้นให้หมดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวปลามันจะวนฝาด พันกันยุ่งไปหมดฮะวิธีการคือปลาใหญ่ติดเมื่อไหร่ทุกคนต้องเก็บเบ็ดของตัวเองขึ้นเรือให้หมดครับ โอ้ขาววับมาแล้วครับ โอ้น่าจะโฉมครับ ขาวเลยนู่นลอยแล้ว ขึ้นเรือมาแล้วครับโอ้โห สูงหน่อยสูงหน่อย นี่ โฉมใหญ่รอบเช้าครับ เอาครับเอาครับแม่สองตัวติดๆครับ ตัวนี้กัดอยู่ข้างเรือลากจนมาท้ายเรือแล้วนี่โหหนักตึ๊บเลย เมื่อกี้โฉมใหญ่นะดูตัวนี้เป็นอะไรครับ โอ้ย ปลาใหญ่ๆกินแบบนี้กดคันนี่ลุ้นดีเหลือเกินครับดู พี่เขาว่าน่าจะเป็นในโฉมอีกครับ ยังไม่ งัดยังไม่ออกมาจากใต้ท้องเรือนะ ขึ้นแล้วครับดู โอ้โห แต่ละตัวกินหมึกครับหน้าดิน แม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โห โคตรเด็ดโคตรเด็ด
ใหญ่มาก
<laughs> สายลอยท้ายเรือเอาเรื่องอีกแล้วครับ กัดอีกแล้ว ลอยลูกโป่ง โดนแล้วทุกคน มาลุ้นกันครับของใหญ่รอบเที่ยง ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้น โอ้ ปลาอะไรครับผม อินทรีหรือเปล่า เนี่ย ยังมุดอยู่ไปท้องเรือครับ งัดออกมาอุ้ยขาวๆแล้วโอ้มา ว้าว สุดยอด ให้น้าเขาจับถือนะครับ โชว์เลยเนี่ย
จับถือหน่อย
เอา ชูมาครับ นี่โอ้โหอินทรีอินทรี พอได้ปลาใหญ่ๆมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่น้องเขานะครับ ที่จะทำ อิเคจิเมะเพื่อ ปิดชีพปลาแล้วก็เป็นการถนอมเนื้อปลาให้กับลูกค้าเอากลับบ้านนะครับเนี่ย ได้ปลาใหญ่ๆมาน้องจะทำหมดทุกตัวครับ วิธีการที่น้องเขาทำคือ แทงก้านสมองครับแล้วก็ตัดเหงือก ไล่เลือดแล้วก็ตัดโคนหางครับ คือจะทำให้ เลือดปลาออกให้หมดตัวครับจะเป็นการถนอมเนื้อปลาให้เขาเป็นเกรดซาซิมิอะครับทุกคน เดี๋ยววิธีการที่น้องทำแยกเนี่ยเดี๋ยวช่างจะทำคลิปสั้นๆไว้ด้วยครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้ชม มาถึงเมนูข้าวเที่ยงนะครับนี่ ข้าวเที่ยงบนเรือกินกันอีกแล้ว วันนี้มีแกงเขียวหวานแล้วก็ปลาทอดครับปลาทอดนี่มีทุกมื้อครับไม่ต้องห่วงเพราะว่า เป็นเรือตกปลาแล้วอันนี้เป็นอะไรพี่
อันนี้
ปลาสาก
อินทรี
อินทรีเหรอ ปลาสากเอ้ยปลาสากเมื่อกี้ผมเห็นเขาแรกปลาสาก ปลาสากน่าจะ ทอดแล้วก็มาผัดพริกครับ โอ้ เมนูปลาครับผมมาทุกคนกินข้าวเที่ยงกันครับ เช็คสายแล้วครับเมื่อกี้ดึงออกดังก้ากก้ากก้ากเลยฮะ หลังจากกินข้าวเที่ยงกันเสร็จนะ อยู่ไหมอยู่ไหมลุ้นครับ เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อยู่ครับอยู่ กดแล้วครับกดแล้วครับกดแล้ว กดแล้วกดแล้ว มาแล้ว เอาแล้วครับเริ่มมาแล้วนี่ โอ้เห็นตัวขาวแล้ว มาขึ้นแล้ว โอ้ยไปแล้วแล้ว อินซีอินซี เฮ้ย โหย ตัวขาวดีขึ้นครับ ทุ่นลอยนะทุ่นลอยเนี่ย โอ้ย โอ้ยเสียวเสียวเสียว ไปไหนแล้วไปอีกอะยังไม่ยอม เอา <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลอยละ เดี๋ยว เอามาขึ้นแล้วครับ <laughs> ให้ป๋าจับหน่อยครับช่วยหน่อยนี่สองตัวติดติด โอ้โห อินซีอินซี เอาแล้วครับเอาแล้วครับงานท้ายเรือ สายลอยลูกโป่งโดนอีกแล้วทุกคน ตัวล่าสุดน้องเด็กเรือ มันเกี่ยว หลายทีครับเกี่ยวพลาดเนี่ยอันนี้มันเลยขอทำให้ทำคลิปให้มันหน่อยแก้ตัว <laughs> มันจะเกี่ยวทีเดียวครับ เอาใจช่วยน้องมันหน่อย รอดไม่รอด น้องบอกพี่ถ้าพี่ถ่ายไปผมเกี่ยวหลายทีเนี่ยนะคนคอมเมนต์ด่าผมแน่เลยนะ <laughs> ทีนี้แก้ตัวนะเอาให้ดีนะ มาใกล้แล้วครับมาใกล้แล้วครับ มาใกล้แล้ว มา โอ้โห เอาละ โอ้ยตัวนี้โตหน่อย แต่ก็พอๆกันเนาะ
สายผมมาด้วยนี่หว่า
เดี๋ยวครับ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  ลุ้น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 นี่นี่นี่ โดนเลย นี่อย่าโดนเท่าไหร่3ตัวจะซ้อนแล้วมั้งเนาะแม่ สุดยอดครับ อินทรีสวยๆมาอีก2ตัวครับ โอ้ย นักล่าน้ำลึกไต๋นุบ้านเพระยอง เนื่องจากเราได้ปลากันเยอะครับน้ำแข็งไม่พอแล้วลำนี้ก็ เป็นเรือของพรรคพวกไตครับผม จอดเทียบขอแบ่งน้ำแข็งหน่อย จากเมื่อตอนกลางวันที่เรางัดปลาอินทรีกัน ช่วงครึ่งวันบ่ายเนี่ย เราวิ่งเรือกลับจาก แถวหน้าประจวบแล้วนะครับกลับมาทางฝั่งระยองและคลิปนี้ช่างเดชมาทั้งหมดเนี่ย เป็นทริป5 วัน 4 คืนครับผมเราไปถึงหน้าประจวบกันตั้งแต่น่าจะคืนที่2อยู่ตกปลาตกหมึกแถวหน้าประจวบประมาณสักคืน2คืน3แล้วคืนที่4เนี่ยแต่คืนที่จะถึงเนี่ยเป็นคืนสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะวิ่งกลับระยองแล้วนะครับ คลิปนี้มากันยาวๆหน่อย ก็เดี๋ยว เราจะจอดเรืออยู่บริเวณแถวนี้ครับเพื่อ ปั่นไฟ ไดหมึกตกหมึกกันเป็นคืนสุดท้ายเดี๋ยวดูว่า จะพอมีปลาด้วยหรือเปล่าหรือว่าพอมีหมึกบ้างไหมก็ ยังรอยังไต่กำลังหาจุดหาทิ้งสมออยู่ครับ ไปแล้วไปแล้ว มาตกหมึกรอบค่ำครับ โอ้ ดูนะครับ ป๋าจัดแล้ว มายังมายัง จุดนี้น้ำลึกราวๆ30 เมตรครับ มาแล้วขาวมาแล้ว โอ้ย2ตัว ป๋า โอ้ย2ตัวใหญ่ๆโอ้โหเข้าเรือหน่อยนี่โอ้โหรอเลยครับแม่ ใส่ลูก <laughs> โอ้ขังเป็นไว้ก่อนครับ คืนนี้ก็จะเก็บเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่า ชาเดชพาตกหมึกมา2 คืนแล้วเนาะ นู่น โอ้นู่น ซากอวน ไม่ใช่หมึกครับ ใจโอ้ย ซอกหมึกซอก โดนครับหมึกหอมนู่นน้องติดตัวนู้นอีกตัว นู่น2 ตัวเลย2 ตัวเลย
สองตัวครับสองตัว
เอาขึ้นยังไง2 ตัวเลยเอา มา
มาไหม
นี่
มากัน
เออแล้วนู่นอีกตัว เดี๋ยวขึ้นก่อน โอ้โห2 ตัวคู่เลยครับ นู่นท้ายเรือมาอีกตัว นี่
ไม่ถึงเดี๋ยวน้ำลง
เดี๋ยว
ไอ้ โอ้งามไส้ละ
เอ้ย ขึ้นแล้วนี่ครับผมคู่เลยหมึกหอม2 ตัวใหญ่ๆ ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับนี่เริ่มต้นด้วยปลาสาก <laughs> เริ่มต้นด้วยปลาสากครับ คลิปนี้เนี่ยช่างเดชมาทริป 5 วัน 4 คืนนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะวิ่งเข้าฝั่งกัน ก็เดี๋ยวไปสรุป EP ที่5เนี่ยเนาะว่าได้อะไรกันบ้างครับผม ปลาทั้งหมด 4 คืนของเรานะก็จะอยู่ในตู้นี้ครับ ใกล้เต็มตู้แล้วนี่ ของเมื่อ EP ที่5เนี่ยก็จะอยู่ด้านบนนะครับแต่ว่าเนี่ยปลาสากที่ได้มาล่าสุด เขาโปะน้ำแข็งไปแล้วแต่ยังไงเดี๋ยวเราไปสรุปเรียงกันที่สวยที่ EP ที่6 EP สุดท้ายครับผม สรุปคลิป EP 5 ให้ชมซะก่อนว่าได้ประมาณนี้ครับ มาดูที่หมึกครับนี่หมึกเราขังเป็น ได้ตัวใหญ่ๆกันหลายตัวนะเมื่อคืน หมึกส่วนใหญ่จะเอาไว้ทำเหยื่อเป็นหลักๆครับแต่ว่าทั้งหมดที่อยู่ในนี้มันก็ ที่ตกทุกวันอ่ะ เนี่ยครับแล้วก็มีฝั่งนั้นก็จบแล้วนะครับ EP ที่5เนาะเป็น EP รองสุดท้ายครับเดี๋ยว EP ที่6ต่อจากนี้เนี่ย EP สุดท้ายเนี่ย เราจะมีการแวะหมายอีกสักนิดหน่อยแล้วก็จะวิ่งเข้าฝั่งพอวิ่งเข้าฝั่งเนี่ยเราจะมีการสรุปปลาสรุปของทุกอย่างที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันนะครับโดยการไต่เนี่ยจะเอาออกมาเรียงที่เรือเนาะว่าได้ปลาอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม ใครแล้วก็เดี๋ยวช่างเดชจะ แจ้งค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับคลิปนี้เนาะในการมาออกนะครับใน EP สุดท้ายใครอยากรู้อยากลองมาใช้บริการเนี่ยก็รอติดตาม EP ที่ 6 นะครับส่วนคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย